คุณนายไม่คิดว่ามันแปลกๆหรอคะ ที่อยู่ๆคุณเนตรก็มาท้องในช่วงนี้
นี่เธอก็อีกคนเหรอพัด
คุณนายอย่าเพิ่งโกรธพัดเลยนะคะ พัดก็ไม่ได้อยากจะพูดแบบนี้หรอกค่ะ ถ้า ไม่เคยไปเห็นอะไรเข้า พัดไม่กล้าบอกใครหรอกนะคะ แต่กับคุณนาย พัดคิดว่าพัดควรจะพูดค่ะ
แล้วพัดไปเห็นอะไร
เออ ยังไงพัดต้องขอโทษคุณนายด้วย แต่พัดอยากให้คุณนายเข้าใจว่าพัดหวังดีจริงๆถึงได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ฉันไม่โกรธเธอหรอกพัด ฉันรู้ว่าเธอไม่คิดร้ายกับใคร กินข้าวกันนะ
เฮ้ยแกใช่ไหม ที่เป็นคนบอกคุณเน่ว่าฉันกับน้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะแกใช่ไหมตอบอยู่วะฮะ ตอบอยู่วะ ที่เรา
โอ๊ย ฉันไม่เป็นไรหรอกแค่ต่างหาก แล้วแกเป็นไง แกถูกยิง
สิงขอน มันรู้ว่าฉันเป็นพ่อของลูกในท้องคุณเนตร
นี่แกกับคุณเนตร อดทนไว้ก่อนนะเว้ยฉันจะพาแกไปโรงพยาบาล ไป ค่อยๆ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
คุณเป็นญาติคนไข้หรือเปล่าคะ
เปล่าครับผมเป็นเพื่อนเออเพื่อนผมเป็นไงบ้างครับ
คนที่มาพร้อมกับคุณเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ
พี่เป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นคะ
ไอ้สิ่งของมันส่งคนมา มันกลัวคนจะรู้ว่านางเนตรมันท้องกับเพื่อนพี่
มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ
นางคุณเนตรเนี่ย มันไม่ใช่แม่พระอย่างที่แกคิดหรอกนะเยนาย ถ้าแกยังไม่เชื่อ นี่โทรศัพท์ของวีลิศ แกจะเข้าใจเอง
วิลิต เธอโทรหาฉันทำไมเนี่ย
หรือเธอไม่เข้าใจเรื่องที่ฉันพูด
ไม่ต้องโทรหาฉัน แล้วไม่ต้องมาหาฉันด้วย
ส่วนเรื่องลูกเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
วิลิต ได้ยินที่ฉันพูดไหม
วิลิต ฮัลโหล
คุณเนตร
คราวนี้แกเชื่อฉันหรือยัง ว่าที่วีริศมันต้องตายก็เพราะนางคุณเนตร แม้กระทั่งพ่อแม่ของเราต้องตายเพราะมันเหมือนกัน
นี่พี่พูดอะไรอ่ะ อุบัติเหตุนั้นพ่อเราเป็นฝ่ายผิดนะ
แกมันโง่ไง แกไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยยายนาย ว่านางเนตรที่แสนดีของแกเนี่ยมันใช้เงินปิดคดีกลับผิดเป็นถูก แต่ที่มันเอาแกไปเลี้ยงเนี่ยก็เพราะสงสาร แค่มันอยากจะไถ่บาปก็แค่นั้น คนที่แกเทิดทูน ยอมตอบแทนเขาได้ด้วยชีวิต มันก็แค่ผู้หญิงลวงโลกคนหนึ่งอะ
ทำไม ทำไมไม่มีใครบอกอะไรนายเลย
เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ถ้าแกยังคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนดีอยู่ ฉันก็คงต้องตัดใจ ว่าแกไม่ใช่น้องฉันอีกแล้ว
Bugaboo Inter